จุดเน้นภาคีเครือข่าย พัฒนาการจัดการศึกษาไร้ข้อจำกัด ประสบความสำเร็จ สี่ ประการ คือ Head Heart Hand Health โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เอส บี เอ็ม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรมแผ่นดินทอง Gold Land Model การบริหารงานโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น พัฒนาทักษะชีวิต การขับเคลื่อน ความพอเพียง โมเดลแผ่นดินทอง Gold Land Model บ้านนี้มีความสุขด้วยยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ด้วยคุณธรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต โดยกระบวนการโมเดลแผ่นดินทอง Gold Land Model โมเดลแผ่นดินทอง Gold Land Model ประกอบด้วย G Good Governance หลักธรรมาภิบาล O Organization Transformation การปรับเปลี่ยนองค์กร L O Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ D Direction การกำกับติดตาม L Love School รักโรงเรียนเข้าใจ A Attitude มีเจตคติที่ดีต่อกัน เข้าถึง N Notice เอาใจใส่งานทุกขั้นตอน พัฒนา D Durability ความคงทน ขับเคลื่อนกลยุทธ์ บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน สู่การศึกษา Trust คุณภาพที่ยั่งยืนนำไปสู่ศาสตร์พระราชา ทักษะอาชีพที่ส่งผลถึงบ้าน ทักษะชีวิตกับเทคโนโลยีแก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรม เก้า ฐานการเรียนรู้ หนึ่ง บ้านทักษะชีวิตตลาดนัดพอเพียง สอง ฐานปลูกองุ่น สาม ฐานปลูกไม้ผล สี่ ฐานปลูกผักสวนครัว ห้า ฐานเลี้ยงปลาดุก หก ฐานเลี้ยงไก่ เจ็ด ฐานมโนรา แปด ฐานอาหารและขนมชุมชน ขนมกล้วยฉาบ เครป ผัดไทย เก้า ฐานผ้ามัดย้อมและน้ำยาอเนกประสงค์
ย้อม colorful สีสันหลากหลายสไตล์วังพา
มา
มาที่
ที่นี่
นี่โรงเรียนบ้านวังพา ต้องทานกล้วยฉาบรสเด็ดเบรกแตกเย้
ต้องทานกล้วยฉาบรสเด็ดเบรกแตก
ในที่สุดการตกผลึกของรวมพลังเครือข่ายของโรงเรียนบ้านวังพา สอนวิธีขุดทองบนแผ่นดิน แก่ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อหลวง พระราชดำริปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนาคตของเด็กไทย พลเมืองโลกดี ชาวโรงเรียนบ้านวังพาตอบโจทย์สังคมนะครับ